ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับแล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอสิเกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูนะครับวันนี้ก็กลับไปแล้วสำหรับเกม Minecraft เช่นเคยแล้วในวันนี้เรามากันใน Minecraft Review Add-on นั่นเองครับผมอ่าแล้วที่ไม่ได้รีวิวก็ไม่ได้นานมากนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเรามาฉีกครับผมเออแบบเรามาแปลกหน่อยนะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็น add-on แบบชิลๆสบายๆนะครับผมแบบไม่ได้มีอะไรมากนะฮะนั่นก็คือตามชื่อเลยนั่นแหละจริงทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเหล่า add-on ของ waifu นั่นเองอ่าหรือว่าเป็นตัวละคร Anime ที่แบบดูแบบว่าเออน่ารักน่ารักหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คิดว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบกันครับแต่ว่าอาด้วยความที่ว่าตัวละครใน add-on เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าผมเนี่ยเออแค่คนเดียวเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีความรู้หรือว่าอาจจะไม่ได้รู้จักทุกตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะขออัญเชิญคนที่รู้แทบทุกอย่างนะครับผมคนที่รู้ทุกเรื่องนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือคุณฟ้านั่นเองฮะอยู่ไหนฮะ ขึ้นมา
เย้ มาแล้วนี่
เย้โอ้บินมาสะเท่นะแต่
เออ
skin default โอ้อันนี้ก็ไม่เอานะ โอเคผมก็อาจจะกระตุกๆหน่อยนะพอดีเราเล่นอยู่ใน Bedrock นะครับผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะฮะก็อ่ะโอเคผมก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมาให้คุณฟ้ามาช่วยนะครับคือแบบคุณฟ้าเขาแบบรู้แบบเขาดูทุกเรื่องไงใช่ไหมฮะ
ครับ Bedrock Bedrock ใช่แล้ว
เออรู้จักตัวอะไรอย่างนี้นะครับผมมามาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามาดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าอันน้องๆเนี่ยจะรู้หรือเปล่านะครับผมว่าแต่ละตัวมีชื่อตัวละครว่าอะไรบ้างนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดพร้อมแล้วแล้วก็จะเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคผมนะและนี่ก็คือของที่เข้ามาใน add-on นี้นั่นเองนี่อันจริงก็คือ <laughs> เมื่อกี้ก็โชว์ให้ดูแล้วนะฮะแต่ว่าจริงๆมันมีเยอะกว่านั้นนะฮะผมนะแต่ว่าผมจะขอรีวิวไปทีละกล่องแล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละกล่องมันก็อ่าไม่เหมือนกันนะฮะมาเรามาเริ่มกันจากเซตแรกเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือเหล่าตัวละครเหล่านี้นั่นเองครับผมปึ๊บ นี่อ่าโคก็น่าจะจริงนะ <laughs> เห็นหน้าค่าตาแบบนี้ก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าผมว่าผมคงไม่ต้องพูดเยอะอะไรมากมายหรอกนะครับแต่ว่าอ่ะหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะดูไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะฮะเรามาเริ่มกันจากตัวละครตัวแรกนะครับผมแน่นอนนะฮะเห็นแบบนี้ตำนานนะครับผมตำนานนะ She is Legend นะครับผมนั่นก็คือ
<unintelligible>
Legend เลยนะฮะนั่นก็คืออ่าน้องเอมิเลียนั่นเองนี่สรุปเรมหรือเอมิเลียนะอีก
<chuckles> Emilia ครับ
อ่าเอมิเลียนะเอมิเลียโอเคครับผมนะนี่ครับผมนะก็จะเป็นแบบตัวละครน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะเพิ่มเข้ามาเนี่ยผมว่ารู้สึกว่า add-on นี้เนี่ยทำได้ดีกว่าหลายๆ add-on ที่เป็นแบบนี้เหมือนกันนั่นก็คือเสียงนั่นเองครับคือ voice line อ่ะดีมากนะแบบบางตัวละครนะครับผมเขาจะใส่ voice line แบบว่า นี่เห็นปะมือแบบมันจะมีแบบไว้ลายของตัวละครเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเราตีเนี่ยก็จะแบบมีเสียงเออ โอเคนะครับแต่ว่าเออผมว่า
<chuckles>
แต่ว่าผมว่าเราเราอย่าไปตีดีกว่านะครับเดี๋ยวน้องเจ็บนะใช่ไหมเออเราอย่าไปตีเลยแล้วกันนะ
ใช่ สงสารเลย
อ่ะ
よろしくね。
ดีใจเห็นไหมมีไว้ลายด้วยเขาจะมาคุยกับเรานะฮะเออแต่ขอโทษนะฮะฟังญี่ปุ่นไม่ออกโทษทีนะครับพี่นะโอเคไปผมมา
เราเราต้องกินวุ้นแปลภาษาเข้าไปก่อน ถึงจะฟังออก
เออต้องกินภาษาเข้าไปก่อนนะฮะมาโอเควันต่อมานะมีเรียมแล้วก็ต้องมีเอมิเลียนะครับผมของคู่กันนั่นเองนะฮะ
よろしくお願いします。
นี่
อา
อุ้ยมีแบบไว้ลายอีกแล้วนะครับผมนี่ก็นิดนึงไหม โอเคนิดนึงนะฮะเฮ้ยคืออยากจะได้รู้ไงว่าคือจริงๆจะบอกว่าเสียงเวลาโดนตีเนี่ยมันไม่เหมือนกันจะไปพูดแล้วมันดูแปลกๆดูพูด
เสียงไม่เหมือนกัน เสียงไม่เหมือนกัน <chuckles>
แปลกๆแต่ว่าเออนั่นแหละนะฮะถ้าเกิดใครอยากรู้ก็มาลองดูได้แล้วกันนะครับผมผมเออพอดีผมไม่อยากตีเยอะนะเดี๋ยวกลัวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปจะติดเหลืองเอานะฮะอ่ะก็ต่อมาครับผมนะนี่น้องจูกินะครับผมอ่ามาเป็นการ์ดเลยอ๋อไม่ใช่นะฮะยูกิอาซึนะ
よろしくね。
นี่อาซึนะนะครับผมน้องอาซึนะของเราโอ้เฮ้ยแต่ไม่มีดาบนะฮะรอบนี้ไม่มีดาบนะมันแบบลุกแบบ
นี่
แบบใสๆน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับใช่ไหมอาซึนะ โอ้โหโอเคโอเคโอเคอาซึนะนะดูเรื่องนะ
再建使いの
โอเค
เออ
アスナです。
เป็น
<chuckles>
เป็นสุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะ ไปต่อดีกว่าต่อมานี่ผมน้องมาลินนะ
あの、
นี่มาลินจากหนุ่มเย็บผ้านะครับผมนี่ก็คืออ่าน้องมาลินนั่นเองนะจริงเห็นก็รู้แล้วนะแต่ว่าเอ่อมันจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนตัวละครอื่นนะก็ลองสังเกตดูเอาเองแล้วกันนะ
こんにちは。
ใช่ ๆสังเกต
ครับผม เออเออมันก็อาจจะมีแบบนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะอ่ะโอเคต่อไปต่อเลยดีกว่าผมไม่อยากตีละเดี๋ยวถ้าตีเดี๋ยวมันจะตีทุกตัวไม่เอาละไปต่อต่อมานะครับผมเป็นเอ่อน้องมากิมะนั่นเอง
<unintelligible>
私はマキマ。
นี่เฮ้ยแต่ว่ามากิมะเนี่ยเหมือนกับว่าเออเจ๊แกเขาจะแบบดูแบบขรึมๆนะฮะนี่นี่เดี๋ยวตีให้ดูตัวนี้ตีได้นะฮะ
เออ
เห็นปะ
ไอ
ดูแบบขรึมๆนะแบบเข้มๆอะไรนี้นะฮะนี่เป็นไงโอ้โหโคตรเข้มนะฮะนี่มากิมะของเรานะครับผมแต่ว่าไม่มีอันนี้ไม่มีแบบพลังไม่มีเนตรไม่มีอะไรนะฮะปลอดภัยนะครับผมอยู่อยู่อยู่ได้ได้นะฮะอ่ะโอเคไปต่อนะครับต่อมาเป็นอ่าน้องอาควานะครับอาควานะฮะไม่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 ใช่จากเรื่องโอชินะแต่ว่า
私はマキマ。
Aqua
มามาจากเรื่องอะไรครับคุณว่า
悪くないわね。
มาจากเรื่อง KonoSuba ครับผม
อ่าน้องอาควานะก็จะเห็นกันบ่อยๆแหละจริงๆก็น่าจะรู้จักกันแหละนะครับผมก็
นี่อา ใช่
โอเคนะครับผม
<chuckles>
เออก็มันก็
悪くないわね。
ตัวนี้ตีไม่ได้ตัวนี้ตีไม่ได้
มีเจ็บนิดนึง เอาเอาตีไม่ได้นะ <laughs> ตีตีหลายทีไม่ได้
ตีไม่ได้ ตีไม่ได้
นะครับผมโอเคไปต่อนะต่อมานี่เมกุมินอ่า
こんにちは。
นี่ Megumin
อุ้ย น่ารักอ่ะโอ้โหดูแบบตัวนี้แบบดูแบบดู ดูดูเด่นน้องหน้าน้องตาเลยเนี่ยมีหมวกมาด้วยนะครับผมไม่บอกเลยนะว่าหมวกคัสสันนะอ่าน้องตัวนี้มาจากเรื่องอะไรครับผม
มาจาก KonoSuba เหมือนกันอืม
อ่ามามาด้วยกันมาด้วยกันนะครับผม
Aqua เออ
โอเคโอเคอุ้ยโหอันนี้มันมามายาวอ่ะอันนี้มายาวอันนี้มียาเมโร่ด้วยนะฮะยาวแบบยาเมโร่อะไรอย่างงี้
อุ๊ย Yamero ย Yamero แปลว่าอะไรครับ Yamero แปลว่าอะไรครับ?
ยาเมโร่แบบอย่านะอย่านะเออแบบว่าเอออันนี้แบบฉากจะบวกหรือเปล่าจะสู้กับศัตรูว่าอย่าเข้ามานะอะไรอย่างงี้เออ
อา <chuckles> เออ
เออใช่ใช่ประมาณนั้นนะฮะมาต่อมานะครับต่อมานี่เออแม่ครับผมมามาที่รุ่นแม่กันมากนะแม่ยอฟอเจอร์นั่นเองนี่ วิรอบนี้มาแบบโหมาชุดนักฆ่านะครับผมก็ก็ก็ดูเทพอีกแบบนะเออปกติจะเห็นแต่ว่าจะเห็นแต่แบบคนทำแบบเป็นชุดสีแดงใช่ไหมเอออันนี้มาแบบเป็นชุดสีดำนะครับผมก็
แล้วคุณแม่ตีได้ไหม?
ก็ก็ติมันมันก็เออนั่นแหละนะก็ก็คือยอแหละนะฮะโอเคไปต่อไปต่อต่อมาอันนี้อะไรเนี่ยอีดีเหรอ
何かご用です。悪くないわ。
อ่าเอเอดีเอดีอาร์มาจากเรื่องอะไรฮะ
อา เอลิอันนี้ เอลิ มาจาก Love Live
อ่า Love Live เออเป็นนักเรียนนะฮะเออเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับนักเรียนใช่ไหม
เออ
Love Live
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Idol Idol
อ่าอ่าไอดอลไอดอลนะครับผมโอเค
เออ School Idol School Idol
อ่าสกูไอดอลโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสัปดาห์แรกนะไปไปต่ออันนี้คืออาจจะบอกก่อนนะจริงๆอ่ะคือใน mod จริงมันมีเยอะมากแต่ว่านี่คือแบบขอคัดมาแล้วแล้วกันนะฮะเพราะว่า <laughs> มันเยอะจริงๆนะครับผมจะให้มาตีให้ดูทุกตัวก็ไม่ได้หรอกนะฮะ
คือ
<laughs> ต่อมาต่อมานี่จีชาโตดีกว่า
ไม่งั้นไม่งั้น ถ้าตี ถ้าตีทุกตัวคลิปจะลงได้ไม่ถึงชั่วโมง <chuckles>
มามามาที่จีชาโตดีกว่านะครับผมจีโตนี่จากเรื่องอะไรนะ
อันนี้ไอ้ Lycoris Recoil
ไลคอริส ลิคอริสเออลิคอริสลิคอยนะครับผมอุ้ยรอบนี้ไม่มีปืนเว้ยนึกว่าจะแบบมีปืนมาด้วยเอ้าไม่มีนะฮะโอเคไม่มีไม่มีนะฮะไปต่อไปต่อโอ้ยจะตีเราทำไมล่ะเข้าเดียวพอ
เออ
<laughs> ต่อมาเรามาเป็นอันนี้อันนี้ตัวอะไรฮะ
อันนี้ Hestia มาจากเรื่อง
เฮสเตียจากเรื่อง
DanMachi
แต่มาจีอ่ะเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Dungeon ใช่พระเอกอยู่ใน
อ๋อจาก dungeon
Dungeon
โอเคผมก็ดูแบบดูน่ารักดีเหมือนกันนะมาไปต่อดีกว่าต่อมาอันนี้อะไรอ่ะเปเปโกละอ่ะอันนี้เป็น
อันนี้เป็น
วีทูบ
VTube อา VTuber
เออวีทูบวีทูบหรอเป็นวีทูบหรอวีทูบหรอโอเคโอเคพอพอพอฮะก็อันนี้น่าเป็นวีทูบนะอันนี้ก็ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ก็ก็ดูกันแหละใช่ไหมล่ะฮะอุ้ย
ใช่
ตัวนี้ตัวเด็ดเลยคุณนี่นี่เลย
ตัวไหน
นี่
ว้า
โมนิก้าครับผมนะจัสโมนิก้านั่นเองนะฮะมาจากอ่าเกมใช่ไหมเออไม่พูดแล้วกันเนี่ยโอ้เป็นเป็นเป็นเกมอ่าเกมสดใสสดใสเกมจีบสาวน่ารักน่ารักนะครับผมเรื่องอะไรโดกิโดกิใช่ไหม
ว ไม่พูดไม่พูดเยอะแล้วกัน ตัวนี้ สาว เออ Doki
เออเกมจีบสาวน่ารักน่ารักนะก็ลองลองลองไปเล่นกันได้นะฮะ <laughs> โอเคไปต่อผมอันนี้อันนี้อะไรเนี่ยไอตัวอะไรฮะ
えーっと。
อันนี้มาจากเรื่อง เอ๊ย ไม่ใช่ อันนี้มาจากเกม Honkai Star Rail
อ่าฮอนไค
อา เกมใหม่เลย เกมใหม่
โอ้ไม่ใหม่เลยนะโอ้ชุดเฟี้ยวมากเลยเอ้ยนี่พันนี้ดีกว่ามาครับผมมามาต่อกันที่ตระกูลนี้ดีกว่านะฮะตระกูลแฝดของเรา
腕比べといこうか。
นี่อิสกะนะครับผมมิกุแล้วก็อิสกิ
お役に立ちます。いいですね。よろしくお願いします。
นี่โอ้โหตระกูลแฝดนะฮะโอ้โหรู้สึกว่าทำมาดีนะมันดูแบบดูแบบมีชีวิตชีวาดีนะฮะเออแบบดูเสียงดูอะไรอะเนอะมันไม่ใช่แค่แบบเป็น skin ง่อยๆนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะฮะแม่จะเป็นใครไปไม่ได้อะคือมันจะขาดตัวละครตัวนี้ไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือโฮชิโนะไอนั่นเองนี่โอ้ยน่ารักมากนะ super waifu นะครับผมแน่นอนนะฮะหลายๆคนพลาดไม่ได้นะฮะใช่ไหมไอใช่ไหมใช่ไหมแบบ
ใช่พลาดไม่
やばっ。
เออใช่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 เออ
ได้
あなたと一緒だね。
ไม่มันมี
<chuckles>
voice line ของมันแบบฟัง voice line เออไลน์เออคุยให้ฟังหน่อยดิ พูดให้ฟังหน่อย
やば。
โอ้ยไม่ตีสิอ่ะโอเคก็อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับอาทิตย์ที่สองนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จริงก็เป็นตัวละครเหล่านี้จริงก็จะมีตัวละครจาก
私はもう少し起きてるから。
Anime อีกหลายเรื่องเลยนะครับผมเยอะมากนะฮะแล้วก็อ่ะมาดูกล่องสุดท้ายดีกว่ากล่องนี้เนี่ยพิเศษหน่อยนะครับจะพิเศษกับกล่องอื่นนะเพราะว่าเป็นตัวละครจากแหมจาก
เป็นตัวละครสัญชาติไทย
เออเป็นตัวละครจากชาติไทยนั่นเองครับผมนะนี่อ่าคือให้เรานะผมว่าคนสร้างได้เป็นคนไทยแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะเออดูจากส่งแล้วได้เป็นคนไทยนะครับผมก็นี่ผมมาสองตัวละครที่เรารู้จักกันดีนะครับผมนั่นก็คือน้องไอชานะครับผมแล้วก็น้องฟูมินะฮะอันนี้ทุกคนน่าน่าจะแบบรู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าดูไอชาก่อนแล้วกันนะอ่าไอชามาลูกไอชาปึ๊บ
ที่นี่มันที่ไหนอะ
อืม
นี่เห็นปะที่แบบว่าลายภาษาไทยด้วยนะผมโคตรเท่นะดู skin ดิโอ้สวยมากนะแหมไม่พูดใช่ไหมไม่พูดใช่ไหม
ตีได้ไหม ตีได้ไหม?
ที่นี่มันที่ไหนอะ
นี่มีเจ็บ
อืม
เออเออรู้แล้วเจ็บจุเจ็บแล้วเจ็บแล้วโอเคโอเคโอเคลูกโอเคเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บก็เจ็บแล้วโอ้พอแล้วพอแล้วรู้แล้วว่าเจ็บนะฮะโอ้ขอโทษขอโทษโอ้ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจนะเฮ้ยแต่ว่าจริงมันมีไว้ลายหลายแบบนะรู้สึกนะครับผมก็ลองมาเล่นดูได้นะรู้สึกมันจะมีหลายแบบเหมือนกันนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนี่น้องฟูมิของเรา นี่เป็นไง
อืม
มีแบบเฟี้ยวโอเคขอตีหน่อยกัน โอ้ เอออีกอีกอีกสักรอบไหม
นี่เป็นความลับระหว่างเรานะ
อีกรอบ อีกรอบคือจะอยู่ไม่ถึงชั่วโมง
อ่านี่ไงนี่เป็นความลับระหว่างเรานะเอาโอเคโอเคเป็นเป็นความลับนะเป็นความลับนะโอเคนะ อ่าโอเคพอพอแล้วพอแล้วนะพอแล้วพอแล้ว
อา โอเค
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปติดเหลืองจริงนะครับผมก็นี่ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นสีสันสีสันนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
อ่าครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีฮะเออเป็นไงเท่นะสุดสุดสุดยอดนะครับผมมันผมยอมใจคนทำเลยนะว่าแบบเออไปตั้งหาไว้ลายทุกตัวมาอย่างเงี้ยนะฮะก็จริงๆไม่ได้มีแค่นี้นะครับอย่างที่บอกนะฮะนี่เดี๋ยวเอาให้ดูนะฮะนี่มีหลากหลายตัวละครเลยนะครับผมที่จริงๆผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักนั่นแหละนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอามารีวิวทุกตัวเนี่ยมันก็อ่ะอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับผมนี่ก็มีโอ้มีจากหลากหลายเรื่องเลยนะเรื่องซอมบี้ก็มีนะเห็นไหมก็ลองโหลดมาเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมนะก็อ่ะสวัสดีก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว add-on ในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะแล้วเดี๋ยว <laughs> อ๋อเนี่ยซอมบี้ <laughs> มาเป็น
Zombieland
อ่ามาเป็นซอมบี้เลยนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้ผมไปรีวิว add-on ตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีผมก็จะเบอร์ซีกับคุณฟ้านะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบจะลืมกดไลค์
明日もお仕事頑張ろう。
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อจะพาหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย
Looks like an item.
้ อันนี้มันน่าตีจริงเว้ย
Ouch!